張り裂けそうかどうしたらあなたに愛を刻めるんだろう。私がいつか空に溶け去る前に強い。
โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่กับผม WindSonic นะครับผมหลายๆคนนะครับผมที่ได้ติดตามแอนิเมะเรื่อง Yu-Gi-Oh! นะครับผมหรือว่าได้เล่นการ์ดเกม Yu-Gi-Oh! นะครับผมก็น่าจะพอรู้จักการ์ดจำพวกหนึ่งนะครับผมที่ถูกเรียกว่า3เทพมายานะครับผม ซึ่งก็ตามชื่อครับผม3เทพมายาก็มีการ์ดอยู่3ใบนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงประวัติของหนึ่งในการ์ด3เทพมายานะครับผมนั่นก็คือทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์นั่นเองนะครับผมชื่อเต็มในภาษาอังกฤษนะครับก็คือ Obelisk the Tormentor นะครับผมหรือชื่อภาษาไทยก็คือทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์นั่นเองนะครับผมเป็น1ใน3ของการ์ดแห่งพระเจ้าสไตล์อียิปต์นะครับผมซึ่งเป็นหนึ่งในการ์ดที่มีพลังแข็งแกร่งมากในภาค Duel Monster นะครับผมและเป็นกุญแจสำคัญของเนื้อเรื่องในช่วงครึ่งหลังถึงท้ายเรื่องของภาค Duel Monster ด้วยนะครับผมแต่เดิมนะครับผมการ์ดโอเบลิกส์นะครับผมอยู่ในการครอบครองของอิชิสึอิสทรันหรือว่าพี่สาวของมาริกนั่นเองนะครับผมเมื่อได้มาจัดนิทรรศการอียิปต์ที่พิพิธภัณฑ์เมืองโดมิโนะนะครับผมหลังจากได้เจอไคบะก็ได้นำการ์ดทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์นำไปมอบให้ไคบะนั่นเองนะครับผม
นอกจากนั้น การ์ดใบนี้
นี่มัน เทพพิทักษ์โอเบลิสนี่
ส่วนการ์ดอีกสองใบนั้นได้ถูกพวกกูขโมยไป เพื่อการแย่งชิงกลับมา ขอฝากเทพพิทักษ์โอเบลิสเอาไว้ที่คุณก่อนนะคะ
ยังไงก็ขอรับเรื่องเล่นสนุกกับกูก็แล้วกัน แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งนะ
อะไรไม่ทราบคะ
ต่อหน้าฉันจะได้พูดถึงเรื่องไร้สาระอย่างฟาโรห์หรือว่านักพรตอีกล่ะ ฉันน่ะ ไม่สนใจเรื่องในอดีตแม้แต่น้อยอะ
แต่ในภายหลังต่อมาครับผมในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศของ Battle City นะครับผมไคบะก็ได้พ่ายแพ้ให้กับยูกินะครับผมแล้วก็ได้เสียการ์ดโอเบลิกส์ให้กับยูกิไปนะครับผม
และพลินเตรียมโจมตี คลื่นจู่โจมมหาเวท การคุยพล่ามนั้น มันเป็นสิทธิ์สำหรับผู้ที่รับชัยชนะ แบทเทิลซิตี้ของฉันจบลงแล้ว จะขอถอนตัวอย่างเงียบๆเดี๋ยวนี้ล่ะ ตามกฎแอนตี้รับการ์ดใบนี้ไปซะ การ์ดเทพเจ้า ทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์
ก็โอเบลิกส์นะครับผมไม่ได้ปรากฏแต่ในภาค Duel Monster อย่างเดียวนะครับผมแต่ได้ไปปรากฏในภาค The Movie Dark Side of Dimension อีกด้วยนะครับผม
นี่มันอะไรกัน เทพพิทักษ์โอเบลิส
การ์ดใบนั้นมันน่าจะหายสาบสูญไปใต้สุสานในพิธีกรรมการต่อสู้แล้วนี่นา
เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้เจ้าไม่สามารถใช้ monster ได้
โอเบลิสไม่ใช่ monster แต่เป็นเทพต่างหาก
ต่อไปเนี่ยครับเราจะมาพูดถึงการ์ดโอเบลิกกันนะครับผมว่ามีเอฟเฟกต์อะไรและเป็นการ์ดแบบไหนนะครับก็รูปภาพก็จะขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับผมก็เจ้าการ์ดทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์นะครับผมจะเป็นการ์ด monster นะครับผมจะมีธาตุเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็จะเป็นเผ่าเทพเอฟเฟกต์นะครับ มีเลเวลอยู่ทั้งหมด10เลเวลนะครับผมพลังโจมตีและป้องกัน 4,000 นะครับผมต่อไปนะครับผมส่วนของเอฟเฟกต์ทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์นะครับผมก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าเอฟเฟกต์ของทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์ในแอนิเมะกับในการ์ดจริงเนี่ยเอฟเฟกต์มันแตกต่างกันนะครับผมก็เพื่อที่จะรักษาสมดุลเกมให้ในโลกจริงมันไม่โกงหรือว่าไม่เกรียนอะไรเกินไปก็น่าจะ nerf เอฟเฟกต์ของโอเบลิกส์ลงมาบ้างนะครับก็เอฟเฟกต์ของโอเบลิกส์ในโลกจริงก็ตามนี้เลยนะครับถ้าเราจะเชิญปกติทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์นะครับผม เราจะต้องสังเวย monster 3 ตัวบนสนามของเรานะครับผมและการอัญเชิญแบบปกติของทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์นะครับผมจะไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะครับผมและในระหว่างที่ทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์ถูกอัญเชิญแบบปกติได้สำเร็จนะครับผมการ์ดและเอฟเฟกต์การ์ดนะครับจะไม่สามารถถูกสั่งใช้งานได้นะครับผมทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์นะครับผมจะไม่สามารถถูกเลือกเป็นเป้าจากเวทมนต์กับดักหรือว่าเอฟเฟกต์การ์ดนะครับและถ้าเราอัญเชิญแบบพิเศษโอเบลิกส์มานะครับผมในช่วง End Phase ครับเราก็จะต้องส่งโอเบลิกส์ลงสุสานนะครับอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเราสามารถสังเวย monster 2ตัวของเรานะครับผมเพื่อทำลาย monster ทั้งหมดของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับผมและใน turn ที่เราสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้นะครับผมการ์ดนี้เนี่ยจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับผมก็จะเห็นได้เลยนะครับผมว่าเอฟเฟกต์ของโอเบลิกส์ในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ได้โหดมากมายเหมือนในแอนิเมะเลยนะครับผม ประวัติความเป็นมานะครับผมชื่อโอเบลิกส์นั้นนะครับไม่ได้มาจากเทพเจ้าองค์ใดๆเลยนะครับผมแต่เป็นชื่อที่มาจากเสาต้นๆหนึ่งครับผมที่มีชื่อว่าเสาโอเบลิกส์นะครับผมคำว่าโอเบลิกส์นะครับผมมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกคือโอเบลิคอสนะครับซึ่งมีความหมายว่าเหล็กแหลมหรือว่าเสาปลายแหลมนะครับลักษณะของเสาโอเบลิกส์นะครับผมจะเป็นเสาสูงสร้างจากหินแกรนิตใหญ่เพียงก้อนเดียวฐานของเสาจะกว้างและค่อยๆเรียวแหลมขึ้นสู่ยอดด้านบนเป็นแท่งสี่เหลี่ยม4ด้านยอดบนสุดจะเป็นลักษณะเหมือนพีระมิดและหุ้มไว้ด้วยโลหะต่างๆเช่นทองคำเหล็กหรือทองแดงเป็นต้นนะครับเสาโอเบลิกส์นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ทางศิลปะที่มีต้นกำเนิดมาจากอียิปต์เป็นสัญลักษณ์แห่งเส้นทางสู่วิหารแห่งพระเจ้านะครับบริเวณรอบเสาโอเบลิกส์จะแกะสลักเป็นร่องลึกด้วยอักษรเฮียโรกลิฟิกนะครับผมเพื่อบอกถึงเรื่องราวของฟาโรห์ผู้สร้างโดยแรงบันดาลใจในการสร้างเสาโอเบลิกส์นั้นได้ถูกสันนิษฐานเอาไว้ว่า โอเบลิสก์น่าจะใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งสุริยะเทพลา รูปร่างของเสาโอเบลิสก์นั้นชาวอียิปต์น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่า Sun Flare นะครับผม ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ของลำแสงเมื่อฉายแสงยามอรุณและยามอาทิตย์จะลับขอบฟ้านะครับผม แสงจากดวงอาทิตย์นะครับเมื่อส่องประกายกับท้องทะเลนะครับผม จะสะท้อนผิวน้ำจนมีรูปร่างคล้ายเสาสุริยะนะครับผม หรือว่าสัญลักษณ์แห่งเทพลานั่นเองนะครับ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับประวัติของทหารเทพยักษ์โอเบลิกส์นะครับผมซึ่งถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดติดขัดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมในครั้งต่อไปอยากให้ผมพูดถึงประวัติของ3เทพมายาตัวใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอ้ใช่ๆๆก่อนที่จะจากลากันไปนะครับผมผมก็มีสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งอยากจะบอกทุกท่านนะครับผม ถ้าเป็นไปได้นี่ขอให้แบบเอาหูแนบชิดฟังเลยนะครับผมและสิ่งที่ผมจะบอกนั้นก็คือ
โอเบลิสไม่ใช่ monster แต่เป็นเทพต่างหาก
เออก็ตามนั้นแหละครับตามนั้นแหละครับ
誰も主人公だって誰かが言ってた。だけど望んでたストーリーじゃないのなら、そんな偽物を壊してしまうくらいの理想を。